เราจะมาพูดคุยกันถึงกรณีศึกษาเชิงลึกของ ZARA ในแง่มุมของการบริหารธุรกิจครับว่า ZARA เขามี SWOT ยังไง SWOT ก็คือ framework ในการประเมินธุรกิจนะครับว่าธุรกิจของเรามีจุดแข็งอะไร จุดอ่อนอะไร มีโอกาสที่จะทำได้มากกว่าคู่แข่งยังไงบ้าง แล้วก็มีอุปสรรคอะไรที่จะทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายจาก Paper Research ที่มีชื่อว่า How Should ZARA Optimize Its Strategy สวัสดีครับ ผมนพพงศธรก่อนไปฟังอย่าลืมฝากกด subscribe นะครับ ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจเชิงลึกดีๆ แบบนี้ที่เราจะเอามาเล่าให้ฟัง โดยที่ framework ที่เราจะเอามาพูดถึงกันในวันนี้ของ ZARA ครับ นั่นก็คือ framework ที่ชื่อว่า SWOT Analysis นะครับ SWOT นะครับย่อมาจาก SWOT ความหมายของมันนะครับ S มาจากคำว่า strength หรือว่าจุดแข็ง W มาจาก weakness นะครับแปลว่าจุดอ่อน O ก็มาจากคำว่า opportunity ซึ่งแปลว่าโอกาสในการทำธุรกิจ แล้วก็ T คือ threat นะครับหรือว่าอุปสรรคในการทำธุรกิจ รวมกันครับ 4 ตัวนี้ SWOT Analysis เป็น framework ที่ใช้ในการวิเคราะห์ธุรกิจเชิงลึกสำหรับหลาย ๆ กรณี รวมกันนะครับ SWOT Analysis คือ framework ที่เอามาวิเคราะห์ธุรกิจครับเพื่อให้เห็นในแง่มุมต่าง ๆ ว่าเรามีจุดแข็งอะไร มีจุดอ่อนอะไร มีโอกาสอะไรที่ทำได้อีก แล้วก็อุปสรรคคืออะไร และสำหรับวันนี้ครับผมจะเอา SWOT Analysis เนี่ยมาวิเคราะห์กรณีศึกษาของ ZARA ซึ่งก็มาจาก paper นะครับใน Research Gate นะครับที่ชื่อว่า How Should ZARA Optimize Its Strategy เรามาดูในข้อแรกกันก่อนนะครับ นั่นก็คือตัว S หรือว่า Strength ครับจุดแข็งของ ZARA ใน paper นี้ครับลงลึกไว้ว่าจุดแข็งของ ZARA ในเรื่องแรกเนี่ยเขามองว่ามันเป็นเรื่องของ Product Strategy ครับหรือว่ากลยุทธ์ในการออกสินค้าออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ โดยที่หัวข้อที่เขาโฟกัสไปนะครับในการศึกษาก็คือ batch production ครับหรือว่าการผลิตทีละเยอะๆ ซึ่งแง่มุมของการผลิตทีละเยอะๆเนี่ยโดยประเด็นที่ research นี้มุ่งไปหานะครับก็คือ batch production ครับหรือว่าการผลิตโดยที่ใน research นี้นะครับระบุว่า ZARA เนี่ยเลือกที่จะผลิตนะครับสไตล์หลาย ๆ แบบออกมา นั่นก็คือมีคอลเลกชันหลาย ๆ แบบ โดยที่แต่ละแบบเนี่ยคือมีแบบเยอะ ๆ ถูกไหมแต่ว่าแต่ละแบบเนี่ยเลือกที่จะผลิตในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากครับ ซึ่งที่ไปที่มาที่ ZARA ทำอย่างนั้นได้นะครับ เพราะว่า ZARA เนี่ยมีการเก็บข้อมูลที่ดีมากพอ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของ visitor นะครับ คนที่เดินเข้าไปในร้าน ZARA ในสาขาต่างๆ ประเทศต่างๆ ข้อมูลที่เครื่อง POS นะครับ เวลาที่สแกนบาร์โค้ดตอนจ่ายเงิน พนักงาน ZARA ไม่ใช่แค่สแกนบาร์โค้ดจ่ายเงิน แล้วก็ใส่ถุงให้คุณกลับบ้าน แต่พนักงานยังมีหน้าที่ในการคีย์เพศนะครับ อายุคร่าวๆนะฮะเข้าไปด้วย นั่นหมายถึงว่าต่อให้คุณไม่ได้เป็นสมาชิกของ ZARA ก็ตาม ZARA เนี่ยสำนักงานใหญ่นะครับก็ยังจะเห็นข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้ที่พนักงานสาขาแต่ละคนเนี่ยต้องช่วยกันกดตอนที่คุณมาจ่ายตังค์ด้วยอันนี้น่าสนใจนะฮะเพราะคุณนึกออกไหมครับว่าหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยเราบอกว่าเอ๊ะเราผลิตสินค้ามา เราอยากทำยังไงให้ขายดีกว่านี้ อยากจะออกสินค้าใหม่ให้โดนใจกว่านี้ เราก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหมครับผู้บริหารมานั่งหารือกันบนโต๊ะว่าจะออกคอลเลกชันใหม่อะไรดี แต่สำหรับ ZARA อยากเก็บข้อมูลครับโดยที่ในหลาย ๆ ธุรกิจนะครับเวลาที่จะเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่อง ยากที่สุดเลย เพราะเวลาอยากเก็บข้อมูลลูกค้าครับว่าลูกค้าเป็นคนกลุ่มไหนยังไงเนี่ยจะต้องให้ลูกค้าสมัครสมาชิก โดยที่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะสมัครกันนักหรอกนะฮะอารมณ์แบบว่าสมมติคนเดินเข้า ZARA 100คนต่อวันเนี่ยเป็นสมาชิกเนี่ยอาจจะไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไป แต่ในกรณีของ ZARA นี้นะครับเขาได้ข้อมูลตรงนี้มาเต็มๆเลย จากการที่ให้พนักงานเนี่ยช่วยคีย์นั่นเอง ดังนั้นจากข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ZARA เลยได้วัตถุดิบที่ดีนะครับเป็นเหมือนน้ำมันที่ดีในการที่จะเอามาพัฒนาต่อนะครับว่าจะออกคอลเลกชันแบบไหนมากไปกว่านั้นนะครับ ZARA ยัง partner กับแบรนด์หรูหลาย ๆ แบรนด์ครับเพื่อที่จะมาวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกันนะครับว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้กำลังสนใจอะไร แล้วก็สำหรับ ZARA เองนะครับมีกลยุทธ์ในการจ้างแฟชั่นดีไซเนอร์มา in-house อยู่ที่ ZARA เองเลยฮะแล้วแฟชั่นดีไซเนอร์เหล่านั้นอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ZARA ไม่ได้เอาแฟชั่นดีไซเนอร์อยู่แค่ที่เดียวครับเพราะว่าหนึ่งในกลยุทธ์ของ ZARA ก็คือการที่เขาผลิตคอลเลกชันออกมาหลาย ๆ แบบใช่ไหมฮะแต่ละแบบเนี่ยก็จะเหมาะสมกับแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ สมมุติผมเป็น ZARA ผมมีดีไซเนอร์ที่อยู่ใน headquarter อยู่ที่สเปนเยอะๆแล้วผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้ที่เมืองอื่นแฟชั่นเขาเป็นยังไงกันตอนนั้นคนชอบอะไรคนนิยมอะไรเห็นไหมครับไม่รู้ ZARA นะครับมีดีไซเนอร์ที่อยู่ทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กมิลานปารีสสำนักงานใหญ่ของเขาสเปนก็มีเหมือนกัน เพื่อที่จะได้เรียนรู้พฤติกรรมของคนในเมืองนั้นนะครับเข้าใจว่าคนในเมืองนั้นเนี่ยกำลัง need ต้องการอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเติบโตขึ้นมา เป็นกลุ่มที่ ZARA เนี่ยสนใจมากๆนะครับเขาใช้คำว่า young customer ก็คือเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มเด็ก หรือว่าจะเป็นวัยรุ่นขึ้นมาในอนาคตเพราะแน่นอนว่าสมมติเด็กคนหนึ่งนะครับที่เติบโตขึ้นมา แล้วในวันที่เขามีกำลังทรัพย์ในการซื้อสินค้าเองได้ เขาเป็นลูกค้า ZARA ก็มีโอกาสสูงมากที่ตั้งแต่อายุ 20 กว่าๆจนไปถึง 60 70 80 ปี เขาก็จะเป็นลูกค้า ZARA ในทุกๆวัน จากข้อมูลนี้นะครับบอกว่า ZARA เนี่ยออกแบบสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับมามากกว่า 1,000 แบบต่อเดือน ซึ่งนั่นเป็นปริมาณที่เยอะมากๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นๆ บริษัทเสื้อผ้าหลายๆแห่งเนี่ยอาจจะออกแบบคอลเลกชันมาไม่ได้เยอะครับแล้วก็เอาไปผลิตอาจจะไปผลิตในที่ที่มีค่าแรงถูกๆนะครับอย่างเช่นในหลาย ๆ ประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาที่ภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พอผลิตมาก็ผลิตทีละเยอะๆนะครับเพื่อที่จะได้ต้นทุนต่อหน่วยที่ถูกที่สุด แล้วก็กระจายไปทั่วโลกมันก็จะเป็นเหตุผลว่าเขาผลิตเยอะๆเพื่อให้ได้กำไรตรงนั้นเยอะขึ้นเพราะมีต้นทุนที่ต่ำลงไงแต่ ZARA ไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับ ZARA มองว่าแฟชั่นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปทุกๆวันนะครับ ZARA นิยามคำว่า fast fashion ขึ้นมา แล้วก็ออกแบบใหม่เรื่อยๆเลย การออกแบบใหม่เรื่อยๆของเขานี่แหละครับทำให้เขาผลิตแต่ละครั้งเนี่ยได้ไม่เยอะ แล้วนั่นก็กลายเป็นกลยุทธ์การตลาดอีกทีหนึ่งที่สมมติวันนี้คุณไปที่ ZARA เห็นของแล้วอุ้ยน่าสนใจจังเลย ถ้าคุณไม่ซื้อวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้กลับมามันอาจจะไม่เหลือแล้วนะครับคือไม่มีผลิตแล้วด้วยคำถามคืออ้าวผลิตแบบนี้แล้ว ZARA ไม่ขาดทุนเหรอเพราะว่าคนอื่นเขาผลิตทีละเยอะๆก็เลยได้ต้นทุนที่มันถูกถูกไหมฮะ ZARA ไม่ได้มองอย่างนั้นครับคุณผลิตมาเยอะ คุณก็ต้องมีต้นทุนในการเก็บ มีค่าเสียโอกาสในการไปวางที่หน้าร้านแล้วมันขายไม่ออกถูกไหมนั่นคือต้นทุนเหมือนกัน แล้วถ้าคุณเก็บไว้นานค้างสต็อกไว้นาน ขนส่งมาจากภูมิภาคอื่นนะครับข้ามโลกมา ก็ต้องมาเก็บในโกดังนี้อีก ไปวางไว้ในสาขารอกว่ามันจะขายหมดเพราะมีของเยอะนั่นน่ะค่าเสียโอกาสมันก็สะท้อนไปในราคาของเสื้อผ้า ถึงแม้ว่าจะขายถูก แต่ต้นทุนเหล่านี้ก็สะท้อนไปในราคา แต่พอ ZARA ทำแบบนี้ผลิตมาไม่ได้เยอะ วางปุ๊บขายหมด วางปุ๊บขายหมด ต้นทุนในการเก็บรักษาก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นทำให้ ZARA ยังสามารถออกแฟชั่นใหม่ๆ มาได้เยอะแยะ และทำราคาที่มันถูกได้ด้วยนะครับนั่นคือจุดแข็งของ ZARA อย่างแรกนะครับในนี้เขียนไว้อีกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือ pricing strategy หรือว่ากลยุทธ์ในเรื่องของราคาครับเขาบอกว่า ZARA เนี่ยพยายามที่จะรักษามาตรฐานของราคาไม่แพงไว้เป็นกลยุทธ์หลักของเขานะครับโดยที่กลุ่มเป้าหมายหลักๆเนี่ยก็จะเจาะไปที่กลุ่มนักศึกษา หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเข้ามาทำงาน ให้ความสำคัญกับกลุ่มนี้ที่สุดเลยนะครับแล้วก็โฟกัสไปที่กลุ่มอายุตั้งแต่ 20 ถึง 35 เป็นหลักก่อน คือไม่ได้บอกว่ากลุ่มอื่นเขาไม่โฟกัสนะครับแต่กลุ่มนี้โฟกัสมากๆ แล้วก็หนึ่งในสิ่งที่เขาไปได้มานะครับจาก insight ของลูกค้าก็คือบางทีพวกนี้เขาอยากจะได้ของหรูๆ สวยๆ แพงๆนะครับอาจจะเป็น luxury product จาก luxury brand แต่ว่าไม่ได้มีเงินสามารถพอซื้อได้ ZARA ก็จะออกแบบมาให้มันดูดีมากพอนะครับแล้วก็อาจจะมากกว่าที่พวกเขาคาดหวังซะอีกในราคาที่ถูกมากๆ นั่นจึงเป็น pricing strategy ของ ZARA ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของ ZARA นะครับ อันนี้เป็นจุดแข็งที่เกิดขึ้นมาภายหลังจากที่ ZARA ขยายแล้วก็คือปัจจุบัน ZARA มี store ที่อยู่ในพื้นที่ใจกลางเมืองพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ high traffic area อยู่ทั่วโลกอยู่แล้วครับ ซึ่งมันก็จะเป็นจุดแข็งของเขามากๆที่คู่แข่งเนี่ยเข้ามาแข่งได้แทบจะยากเลย ถ้าเป็นคู่แข่งรายใหม่ เพราะเวลาแฟชั่นใหม่ๆออกมาจาก ZARA มันก็จะถูกส่งกระจายไปทั่วโลกทันที แต่เราไม่ได้กำลังบอกว่าคู่แข่งจะเข้ามาไม่ได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นครับ เพียงแค่ว่าอาจจะต้องมองในมุมนี้ครับ คือสมมุติว่าเราเป็นธุรกิจแฟชั่นอันหนึ่งที่จะเข้ามาตีตลาด เราก็ต้องเรียนรู้จากจุดแข็งของ ZARA ตรงนี้ว่าเฮ้ยจุดแข็งอย่างหนึ่งของเขาวันนี้คือมีสาขาเยอะ นั่นหมายความว่าเขาวางแผนไว้ดีตั้งแต่แรก ในวันที่เขายังมีสาขาไม่เยอะ เขาก็ใช้จุดแข็งอันอื่นในการเติบโต แต่พอในวันที่เขาสาขาเยอะขึ้น เขาเติบโตเยอะขึ้น เขาก็วางสาขาต่างๆเนี่ยไว้อยู่ในแลนด์มาร์กอยู่ในที่ต่างๆ เป็นเหมือนป้อมปราการที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาแข่งกับเขายากขึ้น ผมชอบคำนี้ครับก็คือว่าถ้าสมมติเราเป็นคนตัวเล็กเนี่ยเราก็ต้องแข่งแบบกลยุทธ์ของคนตัวเล็ก ถ้าเราเป็นคนตัวใหญ่ เราก็ต้องแข่งกลยุทธ์แบบคนตัวใหญ่เหมือนเราเป็นนักมวยครับคือสมมติเราขึ้นไปต่อยกับคนอีกคนหนึ่งที่ตัวใหญ่กว่าเรามากร่างกาย สูงกำยำกว่าเรามาก เราอาจจะไม่ได้ชนะเขาด้วยหมัดฮุกถูกไหมฮะเราอาจจะต้องชนะเขาด้วยหมัดแยบเราแยบเร็วๆเราหลบหลีกเร็ว เราวิ่งเร็ว นั่นคือจุดที่เราสามารถแข่งได้ ก็ต้องมาดูนะครับว่าจุดแข็งจุดอ่อนของเราคืออะไร เมื่อกี้เราพูดถึงจุดแข็งของ ZARA ไปแล้วนะครับ เรามาพูดถึงจุดอ่อนของ ZARA กันบ้างจุดอ่อนของ ZARA ที่ตอนนี้เนี่ยมีปัญหาในการทำธุรกิจอยู่ก็คือว่าตอนนี้นะครับโลกของเรา global มากขึ้น มีแบรนด์แฟชั่นต่างๆ ที่เกิดขึ้น โดยที่คนสามารถที่จะสั่งออนไลน์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่มาจากประเทศจีนนะครับใน paper นี้เขียนประเทศจีนชัดเจนเลยนะฮะว่ามีอีคอมเมิร์ซอย่างเช่นเถาเป่านะครับพินดาวดาวหรือว่าแบรนด์อย่างเช่น SHEIN ซึ่งพอมันเป็นอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มแบบนี้ครับใครๆก็ตามที่ไปขายของบนนั้นเนี่ยก็อาจจะมาจากไหนก็ได้ใช่ไหมครับอาจจะเป็นจากจีนจากที่ไหนก็ได้ แล้วก็ในเรื่องของรูปแบบเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปแบบของแฟชั่น มันก็ไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรที่สามารถที่จะไปเอาผิดกันได้อย่างรวดเร็ว คือถึงแม้ว่าจะไปเอาผิดได้มันก็ได้ปริมาณแค่นิดเดียวใช่ไหมฮะตอนคนลอกก็อาจจะบอกว่าเอ้ยมันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว หรือถ้าสมมุติว่าอ่ะอันนี้เอาผิดกันได้ มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะในเมื่อวันพรุ่งนี้เขาก็ออกแบบรุ่นใหม่ออกมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองครับอาจจะเสนอราคาที่ถูกกว่ามากๆนะครับอยู่บนอินเทอร์เน็ต โดยที่ผู้บริโภคเนี่ยที่เป็น younger generation นะครับอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่กว่านั้นที่ sensitive เรื่องราคามากกว่าเนี่ยก็อาจจะมองเห็นครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันก็สไตล์คล้ายๆกันเลย ถึงแม้ว่า quality นะครับหรือว่าคุณภาพของ ZARA จะบอกว่าเฮ้ยแต่ฉันทำได้ดีกว่า แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องราคา price sensitive อะเรา sensitive กับราคามันก็ยังไงล่ะถูกไหมยิ่งสั่งออนไลน์เนี่ยยังไม่รู้ด้วยครับว่าคุณภาพอะไรมันดีกว่ากัน ก็มีโอกาสสูงมากที่ ZARA เนี่ยจะโดนดูดลูกค้านะครับไปอยู่ในนี้ นี่คือจุดอ่อนที่ ZARA เริ่มเห็นขึ้นมาในช่วงเวลานี้ครับดังนั้นนี่จึงเป็นจุดที่กลยุทธ์เรื่องของราคาเนี่ยอาจจะไม่ใช่กลยุทธ์ที่การันตีความสำเร็จของ ZARA ได้อีกต่อไป นี่คือในมุมมองของเจ้าของ paper นี้นะครับ ซึ่งในจาก report ของ McKinsey China เองเนี่ยก็มีระบุตรงนี้นะครับว่าจากตัวเลขนะครับของประมาณปี 2022 เนี่ยกลุ่ม Millennial นะครับแล้วก็ Gen Z ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีความจงรักภักดีต่อแบรนด์ต่างๆ ขนาดนั้นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลยุทธ์ของราคาเนี่ยเมื่อราคาถูกกว่าก็จะดึงดูดลูกค้าไปได้มากกว่า ซึ่งอันนี้มันคงเป็นปกตินะครับแต่ว่าในประเทศจีนเองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ H&M ซึ่งวางกลยุทธ์ราคาที่ถูกกว่าเนี่ยแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ COS ของ H&M ดึงดูดลูกค้าในจีนไปได้เยอะกว่าซะอย่างนั้นนะครับนี่คือจุดอ่อนของ ZARA นะครับแล้วก็ในส่วนของ O กับ T นะครับโอกาสแล้วก็อุปสรรคเนี่ยในนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดไว้เยอะมากนะครับแต่ว่าคร่าวๆก็คือว่าโอกาสของ ZARA ในปัจจุบันเนี่ยยังมีอีกหลายขุมด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติบโตในฝั่งของออนไลน์ที่มากขึ้น เพราะว่าในตอนนี้เองเนี่ยถ้าสมมุติ ZARA สามารถดึงดูดลูกค้านะครับให้มาช็อปในออนไลน์นะครับโดยที่ ZARA เนี่ยตั้งใจที่จะใช้ช็อปของตัวเองนะครับก็คือเว็บไซต์ของ ZARA เองเลย ไม่ได้ให้คนเข้าไปที่ Marketplace อย่างเช่น Shopee Lazada อย่างเงี้ยเมื่อคนเข้าไปในช็อปออนไลน์ของ ZARA โดยตรงแล้วเนี่ยแล้วคนคุ้นเคยคุ้นชินกับการช็อปในเว็บไซต์ของเขาเอง เขาก็จะสามารถดึงดูดลูกค้าไว้ได้ตรงนั้น ไม่เปลี่ยนแปลงไปแบรนด์อื่นง่ายๆนะครับนี่เป็นโอกาสที่ ZARA เห็น แล้วก็กำลังเร่งทำเรื่องนี้กันมากๆนะครับถ้าเราเห็นเวลาที่เราไปร้าน ZARA ตอนนี้ทั้งในไทย แล้วก็อย่างผมไปที่อเมริกามานะ ZARA คือโปรโมทมากๆนะครับจนถึงขนาดที่ว่าไปซื้อที่หน้าสาขาเนี่ยราคานี้แต่พนักงานบอกเอ้ยคุณไปซื้อที่ออนไลน์สิมันถูกกว่า มันมีอย่างนั้นด้วยนะครับแล้วก็ส่งฟรีซะอีกนี่คือสิ่งที่ ZARA พยายามทำอยู่ตอนนี้คือโอกาสของเขา ส่วนอุปสรรคณปัจจุบันเลยจริง ๆที่ ZARA ต้องเผชิญนะฮะก็จะสอดคล้องกับเรื่องจุดอ่อนของเขาเมื่อกี้นี่แหละครับก็คือเรื่องที่ราคาเขาเนี่ยถึงแม้จะถูกแล้วแต่มันมีคนถูกกว่าได้ อุปสรรคในปัจจุบันจริง ๆ ก็คือการที่ในแต่ละประเทศเนี่ยมีเปิดการค้าเสรีมากขึ้นนะครับตัวกำแพงภาษีตรงนี้ก็ไม่ได้หนักทำให้แม้กระทั่งคนที่จะซื้อของจากจีนจากต่างประเทศนำเข้ามาเนี่ยแต่ก่อนจะมีพวกกำแพงภาษีต่างๆ ในการป้องกัน เพื่อที่จะทำให้คนที่อยู่ในประเทศหรือว่าในภูมิภาคนั้น เช่นในสเปนหรือว่าในยุโรปเนี่ยเข้าแข่งขันกันได้ ง่ายๆถูกไหมครับตอนนี้มันก็ยากขึ้นแล้วนี่ก็เป็นอุปสรรคที่ ZARA จะต้องเจอแล้วก็น่าจะเป็นที่ไปที่มาของกลยุทธ์ ZARA ในปัจจุบันที่กำลังพยายามผลักดันออนไลน์มากขึ้นนะครับเอาละครับนี่คือสรุป SWOT Analysis นะครับของ ZARA ซึ่งผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆเลยตัวผมเองได้เรียนรู้หลายอย่างนะครับแล้วก็น่าจะเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของผมหลายอย่างเหมือนกันหวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากคุณชอบเนี่ยแล้วคิดว่ามันเป็นประโยชน์อย่าลืมฝากกด subscribe นะครับติดตามกดกระดิ่งกันไปด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับมันจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปวิดีโอนี้มากขึ้นก็ติดตามกันไว้ครับจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ